สวัสดีครับอดิศรชาแนลใน YouTube นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งก็มีคำถามจาก FC นะครับหรือว่าจากลูกศิษย์นะครับที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรายได้จากทาง YouTube นั่นเองนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนะครับก็สงสัยนะครับว่า โดยเฉพาะ YouTube มือใหม่นะครับ สงสัยว่าเอ๊ะทำไม รายได้ครบ100เหรียญแล้วนะครับ แต่ว่าทำไมยังไม่ได้ รับอีเมลจากทาง YouTube ว่า จะโอนเงินให้นะครับ ก็เลยถามว่านะครับ100เหรียญนี้เราดูจากไหนนะครับ ถ้าดูจาก YouTube Studio นะครับ ก็คือแอป YouTube Studio นั่นเองนะครับ มันจะเป็นเพียงแค่ค่าประมาณการนะครับ แต่ถ้าจริงๆ ถ้าเราจะไปดูก็คือไปดูที่ AdSense นะครับ ก็คือบัญชี Google AdSense นะครับ ที่เราได้ สมัครแล้วก็ ทำการเปิดสร้างรายได้นะครับ เราก็เข้าไปดูที่หลังบ้านตรงนั้นนะครับ ถ้าตรงนั้นครบ100เหรียญนะครับ ถึงจะ เขาจะจ่ายเงินให้เรานะครับ ในทาง บัญชีที่เราได้ ให้ไว้หรือได้ผูกไว้นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็น YouTube Studio นะครับ ก็เป็นเพียงแค่ค่าประมาณการนะครับ แต่ว่า ในหลังบ้านก็คือใน บัญชี AdSense ของเรานะครับ ถ้า สรุป100เหรียญเมื่อไหร่นะครับ ก็เตรียมรับ การโอนเงินจากทาง YouTube ได้นะครับ ซึ่งก็มีหลักเกณฑ์นะครับ เราจะดูว่า ใน Google AdSense นั้นนะครับ จะอัปเดตวันไหนนะครับ ซึ่งปกติก็จะ อัปเดตในระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 ของทุกเดือนนะครับ แต่ว่าในเดือน นี้นะครับก็ อัปเดตวันที่ 9 นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นระบบของทาง YouTube จัดการนะครับ ก็อัปเดตวันที่ 9 นะครับ แต่ก็ไม่เกินวันที่ 12 ของแต่ละเดือนนะครับ แล้วเราจะได้รับ การรับอีเมล จากทาง YouTube นะครับว่าโอนเงินให้เรา ตอนไหนนะครับ ซึ่งในแต่ละเดือนนั้นนะครับก็ จะมีการโอนเงินจากทาง YouTube ก็วันที่ 21 ถึง 25 ของแต่ละเดือนนะครับ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับที่ถามเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับว่า YouTube จะโอนเงินให้เราวันไหนนะครับ ก็ในแต่ละเดือนก็ในวันที่ 21 ถึง 25 นั่นเองนะครับ ในเรื่องของการสรุปเหรียญในทาง AdSense ก็วันที่ 8 ถึง 12 ของแต่ละเดือนนะครับ ก็ไป ดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราครบ100เหรียญหรือ 200 เหรียญ300 เหรียญนะครับ ก็เตรียมรับการโอนเงินจากทาง YouTube ได้นะครับ ซึ่งเขาจะมีอีเมลแจ้งมานะครับ ซึ่ง อีเมลนะครับ ที่แจ้งมาก็จะมีลักษณะ ดังนี้นั่นเอง นะครับเดี๋ยวไปรับชมนะครับว่า หน้าตาอีเมลนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างทางอีเมลนะครับที่ทาง YouTube นะครับส่งมาให้นะครับ ในวันที่เราได้รับโอนเงินนั่นเองนะครับ ก็คือตรวจสอบการรับชำระเงินล่าสุดของคุณ เราได้ส่งการชำระเงินสำหรับ รายได้นะครับAdSense นะครับของคุณเมื่อวันที่ ถ้าเขาส่งมาวันไหนเขาก็จะระบุวันนั้นนะครับ หากคุณยังไม่ได้รับเงินภายใน 5 วัน ทำการนับจากวันที่ส่งอีเมลนี้ โปรดติดต่อธนาคารของคุณสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อันนี้นะครับก็หมายความว่านะครับบางท่านอาจจะได้รับอีเมลแล้วนะครับแต่ว่า เงินยังไม่เข้านะครับภายใน 5 วันนะครับเราก็สามารถที่จะ ไปตรวจสอบทางธนาคารได้นั่นเองนะครับว่าทำไมเงินทำไมไม่เข้านะครับ หรือ บางทีบางท่านนะครับก็มีหลายสาเหตุเหมือนกันนะครับว่าทำไมเงินไม่เข้านะครับเนื่องจากหมายเลขบัญชีไม่ตรงก็มีนะครับ พยายามตรวจสอบให้ดีนะครับในเรื่องเหล่านี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีเมลที่ทาง YouTube ส่งมาให้เราทราบนะครับว่าได้โอนเงินมาให้เราแล้วนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนก็สงสัยว่า จะมีอีเมลส่งมาก่อนไหมนะครับก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นข้อมูลนะครับที่ ได้รับนะครับโดยตรงจากทาง YouTube นั่นเองก็เลยนำมาบอกต่อให้กับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับโดยเฉพาะ YouTube มือใหม่นะครับที่สงสัยแล้วก็สอบถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะสะสมมาตั้งนานนะครับ หลายเดือนกว่าจะครบ100เหรียญพอครบ100เหรียญแล้วเราจะได้รับตังค์วันไหนนะครับในเมื่อ AdSense นะครับสรุปหรืออัปเดตแล้วว่าเราได้100เหรียญแล้วนะครับทำไมยังไม่มีการโอนเงินจากทาง YouTube นะครับ การโอนเงินจากทาง YouTube นะครับก็คือวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 ของแต่ละเดือนนะครับในการโอนเงินจะ มีการแจ้งทางอีเมลให้เราทราบก่อนนะครับว่า ได้ ส่งเงินมาให้เราแล้วนะครับ ซึ่งก็ มีตัวอย่างให้ดูนะครับว่าลักษณะอีเมลเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สอบถามเข้ามานะครับโดยเฉพาะ YouTube มือใหม่ที่ทำช่องใหม่ๆแล้วก็เพิ่งที่จะได้รับรายได้นั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่ได้รับรายได้ มาตลอดก็คงจะรู้ดีนะครับสำหรับโดยเฉพาะมือใหม่ที่ยังไม่รู้ก็วันนี้ก็ได้นำ ความรู้ดีๆหรือว่า ข้อสงสัยต่างๆนะครับ มา บอกมากล่าวนะครับ ให้กับเพื่อนๆชาว YouTube มือใหม่ได้รับรู้นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาว YouTube มือใหม่นะครับ ถ้ามีสาระอะไรดีๆก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องอดิศรชาแนลในแนว YouTube ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผม